มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน มนต์แคน แก่นคูณ นำทิปหน้าเวทีสร้างบ้านให้คนยากไร้ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งคนดังมนต์แคน แก่นคูณ ขอทำดีคืนแก่สังคม ด้วยการนำเงินทิปหน้าเวทีมาสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ โดยเจ้าตัวได้บอกเล่าเรื่องราวผ่านเพจ มนต์แคน แก่นคูณว่า ล่าสุดได้ก่อสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ที่จังหวัดยโสธร ซึ่งถือว่าเป็นหลังที่สี่ครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยากลำบากครับ น่าชื่นชมมากๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ